หนึ่งตาเป็นสองตัวตนเงาสะท้อนของใครปนปล่อยอารมณ์ขุ่นเคืองทิ้งไว้ภายในหยุดอยู่ความคิดของเราต้องรอถึงเมื่อไรจมนิ่งให้ลึกลงไป เงาภาพสะท้อนผู้คนภายในโลกแสนไกลจงใช้ชีวิตบิดเหมือนไม่เหมือนใครๆต่างออกตามหาตัวตนบนความฝันยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน จะมีแค่ฉันฉันฉันและเธอเสมอไม่เคยเปลี่ยนจะมีเพียงเราเราเราสองคนเท่านั้นที่เศร้าใจต่อให้อยากตายตายตายให้พ้นแค่ไหนก็คงอาจไม่เข้าใจว่าตัวฉันมันเป็นใคร ใครจะไปเข้าใจ ทำตัวเป็นรู้ดี อยู่กันซึ่งตอนนี้ฉันยังไม่ลืม หากเธอหายไป คงไม่เหลือเยื่อใย เงาสะท้อนสั่นไหวที่เห็นมันเป็นฉันเอง จบชีวิตเรื่องราวดันอยู่พ้นสักทีกละจงหลอกลวงเหล่านี้แค่ภาพมายาหยุดอยู่ในฝันลวงหลอกดังเจ้าหญิงนิทราลองแค่ได้ฟื้นขึ้นมา แปลกแปลกชะมัดทำไมยังคงเหมือนเช่นเดิมเงาภาพสะท้อนบิดเหมือนไม่ลบเลือนไปอยากจะหาคำตอบแต่ไม่รู้ทำไมใจกลับไม่อาจเคลื่อนไหว มีเพียงแค่วันเวลาและเงาสะท้อนไม่เคยเปลี่ยนหยุดอยู่แค่เราเราเราสองคนเท่านั้นมาเริ่มใหม่ต่อให้ต้องตายตายตายทุกวันกี่ครั้งก็คงยังไม่เข้าใจว่าตัวฉันมันเป็นใคร ใครจะไปเข้าใจ ทำตัวเป็นรู้ดี อยู่กันถึงตอนนี้ทุกวันทุกคืน หากทุกหายไป ตายกันไปให้ไว เงาสะท้อนชีวิตที่เห็นมันเป็นฉันเอง มีเพียงแค่วันเวลาและเงาสะท้อนไม่เคยเปลี่ยนจะมีเพียงเราเราเราสองคนเท่านั้นที่เศร้าใจจะไม่ยอมตายตายตายพวกเราจะฝืนโชคชะตาเริ่มต้นใหม่ให้ตัวฉันไม่หายไป เราได้เข้าใจ ไงก็รู้ดี บทประพันธ์เหล่านี้ลบทิ้งมันไป เราจะไม่หายไป จะจบกันแล้วไง เงาสะท้อนจากนี้ให้รู้มันคือฉันเอง